วันนี้มาเทสรถจ่าคิงที่อุบลนะครับ ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วอาจารย์เจี๊ยบ
ใช่ค่ะอาจารย์
ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะแล้วก็ขับมาจากกรุงเทพมาอุบลไม่เสียเลยนะครับ พอมาถึงอุบลแล้วก็ ขับไม่ได้นะมันน่าจะมีปัญหาเรื่องระบบแก๊สระบบน้ำมันก็เลยไปตัดระบบแก๊สออกก็เหลือแต่ระบบน้ำมันนะครับแล้วก็เดินสายไฟใหม่ อาจารย์เจี๊ยบบอกว่าตอนนี้ขับได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ ผ่านไปประมาณ เดือนนี้ก็เดือน8แล้วนะ ประมาณ8เดือนแล้วนะครับเราก็มาเทสกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไปบิ้วมาใหม่อีกสักนิดหนึ่ง จ่ายไปประมาณสักเกือบ 20,000 นะเกือบ 20,000
30,000ค่ะอาจารย์
เกือบ 30,000 เลยนะ นี่อาจารย์เจี๊ยบกำลังขับอยู่นะครับเป็นไง อันนี้กำลังขับ รอบหมู่บ้านนะครับ หนองสองห้อง ไอ้เกที่บอกระยะความเร็วนี่ดูได้ไหม
ดูไม่ได้ค่ะอาจารย์
ดูไม่ได้นะแต่ว่าอาจารย์เจี๊ยบรู้ได้ไงว่ารถคันนี้วิ่งเกิน120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้
เพราะว่าเราก็จะมี รถอีกคันนึงค่ะที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นคนมันก็จะมีไมล์วัดระดับอยู่ว่าวิ่งโดยประมาณแล้วเนี่ยอยู่ที่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อมีรถไปด้วยรถคันหนึ่งเกไม่เสียก็เลยดูได้
ใช่ ใช่ค่ะ
วิ่งระยะเดียวกัน
ใช่ค่ะที่ต้องเอารถอีกคันนึงไปไม่ใช่อะไรกลัวคันนี้ดับ
อ๋อ โอเคนี่ครับจะเห็นว่าข้างทางเป็นทุ่งนาหมดเลยนะครับตอนนี้ก็คือช่วงหน้าฝนนะเขียวชอุ่มไปด้วยต้นข้าว ชาวนาก็สบายครับนอนหลับสบายไม่ต้องร้อนมากน้ำก็มีทั้งปีแล้วตอนนี้
ใช่
นี่เราว่าเราจะขับไปถึงไหนกันเนี่ย
ไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์
เรื่อยๆนะแต่ฝนทำท่าจะตกนะเนี่ย ข้างนี้ก็เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะครับ โอ้สองข้างทางนี่เต็มไปด้วย ต้นข้าว เดี๋ยวรู้กันไปเลยว่า จะเสียระหว่างทางหรือไม่
อุ้ย อันนี้พลั
ถ้าเสียระหว่างทางทำไงเนี่ย
งจะไม่มีแล้วค่ะตอนนี้พลังไม่มีพลังหมดแล้วค่ะ
พลังหมดแล้ว อ้าวแล้วจะทำยังไงครับเนี่ย
รอรอบค่ะอาจารย์
โอ้ต้องรอรอบด้วยเหรอรถคันนี้
ใช่
รถคันนี้เปลี่ยนเครื่องมานะครับเครื่องเดิมใช้ไม่ได้แล้วเปลี่ยนเป็นเครื่อง J ตอนนี้อาจารย์เจี๊ยบกำลังรอรอบอยู่ เกหน้าเกนี่ดูไม่ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะดูไม่ได้สักที ตายหมด
ข้างหลังก็ไม่มีคนนั่งนะครับว่างอยู่ ตอนนี้เข้าบ้านแล้วนะครับขับเข้าบ้าน ขับเข้าอู่ ดับเครื่องยังไงครับใช้ระบบอะไรสัมผัสหรือเปล่า
ไม่ค่ะอาจารย์สวิต
อ๋อมีกุญแจนะ
นี่ค่ะ
เงียบสงัด โอ้ การันตีแล้วใช้ได้
เรียกอะไรไม่ติดจะในมี
ใช้ได้ไหมจันเจี๊ยบ
ใช้ได้ค่ะ
การันตีแล้ว
ใช้ได้
ใช้ได้นะ
แล้วจะไปทำที่ล็อกยังล็อกไม่ได้ค่ะ
ยังล็อกไม่ได้คือไปจอดที่อื่นไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะอาจารย์อ๋อเข้าไปไม่ได้หรอกค่ะอาจารย์ขนาดนี้แล้ว
<laughs> ก็ห้ามมีของมีค่าในรถ
ใช่ค่ะขนาดมีกุญแจก็ยังแบบเอาไปยากเลยค่ะอาจารย์
อันนี้บอกจากคิงด้วยทำสีมาใหม่
ทำสีมาใหม่ค่ะ
เพราะว่าอะไรสีเก่ามันเป็นยังไง
สีเก่า มันแตกค่ะอาจารย์เพราะว่ามันนานแล้ว
อืม
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ด้วยความรถที่มันเก่าแล้วอะค่ะ สนิมเนี่ยกินภายในแล้วทำให้มันผุ
อืม
ต้องมีการปะผุด้วยแล้วก็เลยทำสีใหม่
อืม
ค่ะทั้งภายในแล้วก็ภายนอก
อืม ค่าทำสีเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยร้านนี้ดีมากเลยค่ะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
อุบลไหนนะ
อุบลราชธานี
อ๋อโอเค
<laughs> ค่ะอยู่แถวสะพานริมสะพานมูลนะคะข้างล่างเลยใต้สะพานนะคะชื่อว่าอู่ช่างพจน์
ต้องว่ายน้ำลงไปไหม
ไม่ต้องค่ะอาจารย์ลอดใต้สะพานคืออยู่ใต้สะพาน
อ๋อ
ที่เป็นชุมชน
เท่าไหร่เท่าไหร่
สีนี้ด้วยความที่แบบพี่เขาคิดให้ราคาพิเศษเพราะว่าพี่เขาก็เล่นรถแบบสไตล์โบราณเหมือนกันนะคะเขาก็คิดที่18,000 บาทค่ะสำหรับค่าทำสี
โอ้โห 18,000 บาทเลยนะ
สำหรับค่าทำสีภายในภายนอกปะผุด้วยค่ะ
โอ้ อ๋อ
มีปะผุด้วยแล้วก็เก็บขัดสนิมขัดสนิมตรงเนี้ยค่ะเพราะว่าสนิมกิน
อืม
เนี่ยพวกอย่างเงี้ย
อืม
นะคะแล้วก็แบบนี้แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีพวกบางทีแบบ อะไหล่พวกนี้ค่ะ มันดีดขึ้นนะคะก็ซ่อม
ครับ อืม
ประมาณนี้ทั้งหมดก็คือ 18,000 บาทใครสนใจทำสีซ่อมนะคะติดต่อช่างพจน์ได้เลยค่ะ
โอ้โห